มึงทำกับเขาไว้เยอะชาติปางก่อนรู้ไหมชาติปางก่อนมึงทุบมึงตีมึงนี่แม่งตีคนทุบคนฆ่าคนไว้เยอะชาติที่แล้วมึงเลวร้ายกาจมากชาติเนี้ยมึงถึงเป็นคนดีจนแม่งใครก็เอาเปรียบเจอใครเจอใครชอบมาเอาเปรียบชอบมานินทามึงตลอดนินทามึงลับหลังโดนอย่างนี้ตลอด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เขาบอกว่าเนี่ยคือเขา เขาเล่นแบบใช้ผีไต้หงคือก็ถ้าบอกว่าใช้ผีไต้หงก็ตรงกับที่ผมอะเคยไปช่วยเขา
ใช่
เพราะว่าอันนั้นอะเขาเอาผงกระดูกผีไต้หงอะโรยหลังบ้าน แล้วลูกน้องเขาว่าเคยบอกว่าแบบคือ หมาเห่าหมาหอนแล้วคนแถวนั้นนะบางคนบอกว่าเห็นมีคนเดินอยู่ตรงหลังบ้านทั้งที่หลังบ้านอะเป็นป่าหญ้ารกมีต้นมะม่วงอยู่ต้นเดียว
อืม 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 อืมอืม
คือผมน่ะดันไปรู้จักไปคู่ค้าแล้วเห็นเขาว่าลำบาก แล้วแต่ก่อนแม่ผมมารู้จักกับเหมือนเป็นร่างทรงองค์
เออ อืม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 
องค์ องค์พระศิวะ
เออ
อ่าผมก็เลยติดต่อให้แล้วก็ค่อยเจอกัน
เออ
เท่านั้นแหละหลังจากวันนั้นมาและองค์พระศิวะนั้นก็คือแก้ผมไม่ได้
อืม
สิบกว่าปีที่ผ่านมาคือผมต้องอยู่ในวัฏจักรเหมือนจะดีแล้วก็เหี้ยจะดีจะดีปุ๊บก็พัง
แบบเนี้ย ไม่ดี
ไปหาหลวงพ่อที่แพร่ขับรถตกเขา เป็นไปไม่ได้หรอกว่ารถจะตกเขาวิ่งตกลงมาเขาแต่ข้างหน้าเป็นเหวแต่ไม่ลงชน barrier แล้วรถจอดแนบขนาบข้างไม่ลงเหว
อืม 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 เล่าไปเรื่อย
จักรยานพม่าสองคนขี่จักรยานตัดหน้ารถกระบะผม
ๆอืม
รถผมยังเป็นรอยอยู่เลยผมเบรกดีนะผมไม่ชนพม่าตายวันนั้น
อืม อืม
คือแบบ ต้องมีเรื่องพอตั้งใจจะไปไหนจะต้อง
ตั้งใจจะไปไหนจะไปแก้จะได้จะไปทำ
จะไปแก้จะไปไหว้พระทำบุญต่อให้ทำบุญก็เหอะยิ่งทำบุญนะ
ทำผ้า
โคตรสวย
อืมเช่นมีอะไรบ้างอ่ะเล่าพี่
อ่ะเอาง่ายๆครับทำบุญทำสังฆทานใส่บาตรไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับทำ ชิบหายหมด
เออ
วันรุ่งขึ้นจะชิบหาย หุ้นผมเนี่ยพังแล้วพังอีกจนผมแทบจะหมดตัวทุกวันผมแทบจะหมดตัวผมบอกเลย จากมีเงินเป็นแสน นั่งเล่นกันอยู่เนี่ยสองคนไปทางเดียวกันมันได้ผมพัง
อืม ไปทางเดียวกัน
เป็นไปได้ไงทางเดียวกันพี่แต่ทำให้ผมมาพัง ไอ้ข้างผมมาได้ อยู่ในกลุ่มด้วยกันนะหุ้นอ่ะผมมาบอกคนอื่นในกลุ่มเขาได้
หรอ ได้
ผมพังทั้งที่ผมบอกเขา แต่ผมมาพังผมเสียติดลบ
อืม อืม
อยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาครับ คือ เนี่ยเขาโกงผมไปแสนเจ็ด ผมก็ยังไม่ได้ตังค์ทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้ตังค์ หมดตัว ไปทำงานโกงผมดื้อๆแล้วก็บอกว่ายังไม่มีจ่ายรอก่อนนะอยู่อย่างเงี้ยครับ
คือเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างนี้ตลอดเลยฮะ
ทั้งชีวิตไม่เคยเหมือนจะดี
แล้วก็คือ
พอเริ่มจะมีเงิน
คือคือเหมือนที่วิดีโอคอลคุยกับผมเนี่ยคือเป็นอย่างที่ผมพูดเลยใช่ไหม
นั่นแหละผมถึงได้ติดต่อมาหาอาจารย์แล้วก็คือกัดฟันไม่สนทั้งที่เมื่อวานผมก็เล่นหุ้นนะพัง
พังใช่ไหม
พังแต่ผมก็ถือว่าช่างแม่งพังเอาเอาให้สุดเพราะเมื่อคืนผมประกาศประกาศไปแล้วอะคือถ้าจะตายก็ตายแม่งเอาวันนี้อะให้มันจบ
อืม
คนละครึ่งทางถ้าจะเอาให้ตายก็คือตายไปเลยเพราะว่าจริงๆ ผมก็พังมาหมดนะตั้งแต่ไปช่วยเขาแก้ปุ๊บอะก็ครอบครัวแตกเลยนะ ผมทุกวันนี้ผมต้องเลี้ยงลูกอยู่กับลูกสองคน
ใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้พี่ มันกรรมใครก็กรรมมันแต่พี่ไปยุ่งไง เออเขาก็เขาก็เลยมาเล่นพี่แค่นั้นแหละคนเราไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอก
จริงๆอ่ะผมก็พยายามถามไอ้คนที่โดนนะว่าเขาอยู่ไหนคือผมอยากไปหาคนตำหนัก
อยากอยากไปหา อยากไปหาอาจารย์คนนั้นที่ที่เขาทำคนนั้นถูกไหมเพื่อว่าอย่ามาทำผมอะไรผมเลย
ใช่ ใช่ ใช่ผมอยากไปหาไปคุยกับเขาว่าคือ
ผมผม คือเข้าใจไหมฮะ
คือผมไม่ได้มีเจตนาแต่ถามว่ามันเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเขาลำบากผมก็เลยแค่ว่าอ่ะถ้าอาจารย์ไม่พอใจผมก็ขอกราบอโหสิกรรมผมก็ปล่อยผมเถอะคือผมไม่ได้มีเจตนาไปลบหลู่เขา
ใช่ เออ เออ อืมแต่เราเราเรา
ผมก็ไม่ได้มีผมก็ไม่ได้มีเจตนาว่าจะเอาคนไปฆ่าเขาหรือหาอาจารย์ไปฆ่าเขาให้ชนะกับเขาผมก็ไม่ไม่ใช่
อืม แค่แก้
ใช่
แบบหนึ่งไปเรื่อยๆต้องนี่จนหมด
คือ ทั้งชีวิตอาจารย์สิบ นี่ลูกของผมสิบสี่สิบสี่ก็ ประมาณสิบหกปีแล้วนะ
ที่เป็นอย่างนี้อ่ะ
ใช่ หาคนแก้มาสารพัดบางคนก็บอกว่าเบอร์มือถือไม่ดีเปลี่ยนเบอร์มาเป็นสิบเบอร์แล้ว
หรอ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูตำหนักกับตำหนักผมแล้วกันแล้วพี่กลับไปพี่รู้เรื่องแล้วกันแหละ
เปลี่ยนเบอร์ก็แล้วไปหาพระที่ไหนก็แล้วหาโอ้สารพัดนะครับที่จะหา ก็ เหมือนจะดีขึ้น อย่างไปหาพระมาก็เหมือนจะดีตัวเบาได้สองวันเองครับกลับมาหนักตัวเหมือนเดิม พอวันพระวันโกนนี่เจ็บไปหมดทั้งตัวขาเธอ
ทั้ง ทั้งตัวเลยฮะ อืม ไปอ่ะพี่ไปหาหมอปัจจุบันมาบ้างยัง หมอโรงพยาบาลน่ะ
ไม่หาไม่หา เพราะว่าไม่ได้เป็นผมรู้ว่าผมไม่ได้เป็นอะไร
รู้รู้ว่าเราไม่ได้เป็นโรคอะไรแต่เรารู้ว่าเราโดนอะไรใช่ไหมแค่นี้เอง มึงทำกับเขาไว้เยอะชาติปางก่อนรู้ไหมนี่ตานะ มึงถึงได้เจ็บปวดอย่างนี้ชาติปางก่อนมึงทุบมึงตีมึงนี่แม่งตีคนทุบคนฆ่าคนไว้เยอะชาตินี้มึงเกิดมาเนี่ยมึงถึงได้รับไม่ได้กับใครที่เอารัดเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ถ้ามึงเจอคนแบบนี้มึงจะไม่คบเลยมึงจะหนีออกไปเลยไม่คุยด้วยเลยแล้วมึงก็ไปคบคนใหม่ถ้าเจอคนไม่ดีมึงก็ไม่เอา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 มึงถึงได้เป็นคนดีมากขนาดนี้ชาติที่แล้วมึงเลวร้ายกาจมากมึงทุบตีทุบตีนักโทษนักโทษที่เขาอยู่แม่งเป็นฉลงเฉลยเนี่ยมึงตีมึงทรมานมึงตีมึงทรมานเอาเอาอัดเอาเบี้ยของผู้นักโทษไปกินใช้ส่วนตัวพูดจาโผงผางเกโลกเกเรเอารัดเอาเปรียบคนชาติเนี้ยมึงถึงเป็นคนดีจนแม่งใครก็เอาเปรียบถูกป่ะ เจอใครเจอใครชอบมาเอาเปรียบชอบมานินทามึงตลอดนินทามึงลับหลังโดนอย่างนี้ตลอดไปไหนมาไหนทำอะไรเหมือนจะดีจะดีคนอื่นทำอะไรเหมือนกันเหมือนขายลอดช่องเหมือนกันไอ้สัตว์เขาขายกันรวยแต่มึงเนี่ยขายแล้วเจ๊งมึงเจ๊งทุกอย่างที่มึงทำในชีวิตเนี่ย ทั้งที่มึงเนี่ยเก่งมึงเป็นคนเรียนรู้ตั้งใจเรียนรู้ตั้งใจค้นคว้าไฟฟ้าทุกอย่างแต่ทำเหี้ยอะไรสำเร็จแต่เจ๊งใช่เปล่าจบแค่นั้นแหละ เขาเรียกว่าอะไรรู้เปล่าเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ให้มึงดีเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาให้มึงตายมึงตายมาเป็นสิบครั้งแล้วแต่มึงไม่ตาย ใช่ป่ะพี่ตายเป็นสิบครั้งแล้วนะ ด้วยเหตุการณ์อุบัติเหตุทุกอย่างหลายอย่างโรคภัยไข้เจ็บช็อกตายก็มีแล้วนะช็อกเหมือนจะตายเหมือนหมดเหมือนหมดลมหายใจไปแล้ว แล้วมึงก็ไม่ตายไอ้เหี้ยกูรู้ได้ไงสัตว์ กูรู้ได้ไง ไอ้เหี้ยถ้ากูไม่จริงนั่นแหละ พี่ตายเป็นสิบครั้งแล้วพี่ฟังคำผมไว้นะ กูอาจารย์ต่อผมอาจารย์ต่อจังหวัดราชบุรีพ่อปู่ขุนหารพ่อปู่ขุนศรีผมจะให้พี่หายเป็นผิวหนังอย่างนี้หนึ่งผมจะให้พี่เนี่ยไม่เป็นไม่เจ็บป่วยอ่อนแอและผมเนี่ยจะให้พี่เนี่ยทำมาหากินขึ้นพี่ฟังผม ถ้านับจากวันนี้เป็นต้นไป ชีวิตพี่ดีขึ้นเหมือนคนปกติที่เป็นคนดีแล้วเก่งแล้วทำอะไรก็ได้ดีเหมือนที่เราทำเหมือนคนอื่นทั่วๆไปไม่ได้ตกลงเนี่ย ขอแค่หนึ่งอย่าง ถ้าพี่ทำไม่ได้ผมก็ไม่ทำให้ บ้านพี่อยู่ไหน
อยู่สมุทรสาคร
งานประจำปีผม พี่ต้องมาทุกปีถ้าพี่ว่างพี่ต้องมาทุกปี จนตาย เอากับผมเปล่า